รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เย้ของขวัญก่อนวันเกิดบุรีรัมย์เนี่ยเป็นทีมที่ได้แชมป์เยอะที่สุดได้ 9 ครั้ง ความยากของการเป็นแชมป์ไทย League ก็ยากนะครับ ผมได้ของขวัญชิ้นประวัติศาสตร์ จากนักบอลที่คว้าแชมป์ไทย League มากที่สุด เขาคนนี้ได้ 8 การปราศัยหาเสียงตัวแทนแต่ละพรรคถ้าเปรียบไปเหมือนนักกีฬาบุคลิกท่าทางช็อตเด็ดเหมือนใคร แชมป์ก็ต้อง
จัดไป แชมป์จัดไป
ชับไทย
จัดไป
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 แชมป์จัดไป
ร่วมจัดไปโดย King Power Duty Free เย้ของขวัญก่อนวันเกิด สวัสดีครับพี่น้องครับขอต้อนรับเข้าสู่แชมป์จัดไปนะครับวันนี้ผมต้องขอขอบคุณนักกีฬาประวัติศาสตร์ในวงการฟุตบอลของไทยส่งของขวัญและวันนี้ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ของขวัญที่จะมาประดับพิพิธภัณฑ์ของเราคือตอนนี้หลายคนทราบแล้วว่าผมกะจะสร้างพิพิธภัณฑ์ที่รวมสุดยอดงานศิลปะแล้วก็ sport memorabilia หรือว่าของที่ระทึกในวงการกีฬาฉะนั้นพี่น้องดูทุกอย่างนะครับบนบัลลังก์ของผมชึบอันนี้คือบัตร VIP PGA Tour ซึ่งในโลกมีเพียงแค่100ใบเท่านั้นเสื้อตัวนี้ ชาติต้องมาก่อนวอลเลย์บอลในยุคทองที่มีลายเซ็นของทั้งคุณกีฟวิลาวันคุณซาร่านุสราแล้วก็คุณหน่องปลื้มจิตทั้งทีม และนี่ครับเป็นเสื้อของสุดยอดทีมในสเปนเซบียาที่ได้แชมป์ยุโรปยูโรป้ามากที่สุดมีเพียงแค่3ตัวในโลกนะครับ2ตัวอยู่กับผมอีก1ตัวอยู่กับยาย่าอุรัสยานะฮะแล้วนี่ก็เป็นเหรียญทองว่าไทยคือทีมฟุตบอลที่เก่งที่สุดในอาเซียนอันนี้ก็เป็นสุดยอด เหรียญทองนะครับพี่น้องรู้จักทางด้านสนามของอินเตอร์กับเอซีมิลานไหมครับที่เรียกกันว่าซานซีโร่หรือว่าชื่อเต็มๆก็คือจูเซปเป้เมียซาจูเซปเป้เมียซานี่เป็นดาวซันโว อันดับต้นๆของอิตาลีเลยหากพูดถึงเนี่ยสุดยอดดาวยิงเนี่ยนะครับจะต้องมีชื่อของคนนี้ครับดีนาตาเล่ ดีนาตาเล่ถ้าใครดูบอลจะรู้เลยว่าไม่ธรรมดา รวมไปถึงลูกฟุตบอลที่ใช้ในลีกสเปนลาลิก้าฤดูกาล 2021 รวมไปถึงนาฬิกายี่ห้อโปรดของโจเซ่มูรินโญ่นะครับนักกีฬาคนไหนอยากจะให้ของขวัญวันเกิดผมคุณไม่ต้องส่งไลน์มา Happy Birthday หรืออะไรนะฮะส่งมาเลยครับของที่ระลึกที่อยากจะให้คนไทยได้ดู อยากจะให้คนที่ดูแลดีๆได้นี่ฮะและทั้งหมดจะอยู่ใน CHaMP Museum พิพิธภัณฑ์ที่พิเศษที่สุดในโลกนะครับแล้ววันนี้ครับ ผมได้สุดยอดของขวัญจาก2โกประวัติศาสตร์อันนี้คือชิ้นแรกครับ เวลาเล่นมันต้องจัดไปให้จุใจถุงมือขาดก็ต้องเล่นกันต่อไป ลายเซ็นใครรู้ไหม อุบไว้ก่อนแล้วกัน และก็วันนี้ผมอยากพูดถึงเรื่อง Thai League ผม ขอแสดงความยินดีกับทีมบุรีรัมย์ด้วยนะครับเพิ่งคว้าแชมป์ Thai League สมัยที่ 9 ไป พี่น้องฮะ บุรีรัมย์เนี่ยเป็นทีมที่ได้แชมป์เยอะที่สุดได้ 9 ครั้งความยากของการเป็นแชมป์ Thai League ก็ยากนะครับขนาดเจชนาทิพย์เนี่ยได้ 1 ครั้ง อุ้มธีราทรบุญมาทันได้ 7 แล้ววันนี้ผมได้ของขวัญชิ้นประวัติศาสตร์ จากนักบอลที่คว้าแชมป์ Thai League มากที่สุดจำไว้นะฮะบุรีรัมย์ได้ 9 เขาคนนี้ได้ 8 นึกออกไหมครับว่าใคร ตื่นเต้นมากเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ มาเปิดพร้อมกันเลยครับและนี่ครับ การเปิดต้องมีปรัชญานะครับอย่า มูมาม กล่องเนี่ยมีค่าสามารถเอาไปใช้ต่อได้นะครับผมมีงานศิลปะชิ้นหนึ่งนะเป็นงาน abstract หรือว่านามธรรม เป็นงานซึ่งทำมาจากกระดาษ bubble อ่ะคือส่วนใหญ่เนี่ย รูปภาพเวลาเขาส่งมาเนี่ยมันจะอยู่ในกระดาษ bubble แล้วคนก็จะฉีก bubble แบบไม่ใยดีอะไรเลยศิลปินคนนี้ก็คือคุณโจก็เลยเอา bubble มาปั๊มเป็นงานชิ้นพิเศษ มาแล้วครับ มาแล้วครับ บุรีรัมย์นะครับ แล้วเป็นคนที่ชื่อเหมือนผมครับพี่แชมป์ศิวรักษ์นี่เป็นเสื้อซึ่งใส่ในนัดชนะลำปางนะครับ 2-0 เป็น match worn เลยนะครับ match worn ก็หมายความว่าเป็นเสื้อ ที่ใส่ลงเล่นในนัดนั้นเลยนะครับซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นสมบัติที่ล้ำค่าที่สุดสำหรับนักบอลนะครับขอบคุณมากนะครับพี่แชมป์ครับ ก็ผมมีตัวประวัติศาสตร์ที่คุณต้นนฤบดินทร์ใส่ในนัดที่มีกองเชียร์ไปแจกกล้วยแล้วต้นนฤบดินทร์ก็ ไหว้นะฮะโอ้นี่โอ้ยส่งมาทั้งชุดเลย โอ้ ก็เป็นอีกหนึ่งแฟชั่นใหม่นะฮะใส่อย่างนี้แล้วกันเท่ดิเหมือนจัสตินบีเบอร์ดิแล้วคุณแชมป์คุณอะไรเนี่ยคุณน่ารักมากถุงเท้า อ่ะ เอ้ย เอ้ยพี่น้องครับโอ้ นี่เป็นถุงมือนะครับ ดูจากสภาพแล้ว คงผ่านศึกอะไรมาเยอะนะครับ อุ้ยและมีชื่อแชมป์ด้วยขอบคุณมากครับ คุณแชมป์ ศิวรักษ์ จัดไป